กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยก็ตามเนาะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง คือว่าเมื่อวานนี้เราได้ลงคลิปไปแล้วเนาะว่าเราสิได้มาปั่นข้าวเนาะเรามาเบิ่งการเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีเฮาปีนี้เรามาปั่นข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าจักสิได้น้อยหรือได้หลายส่ำใดเนาะแต่เราก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่ พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันว่าเราเก็บเกี่ยวมาแล้วเราสิมาปั่น มันสิได้ส่ำใดเนาะ การเก็บเกี่ยวก็ สำเร็จลงไปแล้วแล้วเราก็เหลือแต่ถ้าปั่นเนาะแต่ว่าทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาปั่นให้เพิ่นก็มาปั่นแล้วเดี๋ยวเราก็สิพาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเพิ่นสิปั่นได้น้อยหรือได้หลายส่ำใดเนาะ แต่เราก็ยังบ่ได้รู้ดอกว่าเพิ่นปั่นได้น้อยหรือได้หลายส่ำใดเพิ่นมาปั่นก็แต่เช้าๆเนาะแต่เราก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเพิ่นปั่นได้น้อยหรือได้หลายส่ำใดแล้วหรือว่าเพิ่นปั่นใกล้สิแล้วแล้วหรือเนาะหรือที่ใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย อ๋อไปเบิ่งก่อนเพิ่นสิปั่นได้เท่าใดแล้ว สิแล้วดอกบ่ อ๋อผู้สิมานั่นกันนี่น่ะอ่าสบายดีเด้อน้องเชอ
อ่า สบายดี สบายดี สบายดีโอ้ยสบายดี
โอ้ ได้กินนมหนึ่งนี่เนาะ
ไปกินนุ่ม
บำรุงก่อนแหละก่อนสิย่อกระสอบนี่
บำรุงบำรุง บำรุงก่อนย่อกระสอบเลย
โอ้ ย ผู้นี้แหละผู้สิย่อกระสอบกันนี่น่ะ
เลย
เติมพลังแหละ
นี่แหละเติมพลังแล้วอ่ะแข็งแรงแข็งแรง
เอ้ยแข็งแรงดูหาแข็งแรงดู
แข็งแข็งแรงแข็งแข็งแรง โอ้ยแล้วจ้า
อ่าโอ้ยไปเด้อไปเด้อไปเบิ่งข้าวป้าเพิ่นปั้นแล้วหรอบ่
ยังกินนี่ โดยโดยไปไปเบิ่งข่าวไป
ป้าไปเบิ่งก่อนเด้อ
โดยโดยไปไปเบิ่งก่อน
ไปไปไปเบิ่งก่อนสิปั้นแล้วหรอบ่ด้วยไร
เพิ่นเสียงดังแน่
เสียงดังช่ำน้องพ่อแม่พี่น้อง อู้ยใกล้สิเบิดแล้วนี่ใกล้สิแล้วแล้ว เพิ่นก็มาปั่นกระแตเช้าๆเนาะเพราะว่าเฮาก็ บ่ได้มาถ่ายเนาะเพราะว่าเฮาลงวัดเนาะเฮาลงใส่บาตรมื้อนี้ก็เป็นวันศีลใหญ่เนาะศีลเพ็ง เฮาก็ลงใส่บาตรขึ้นมาแล้ว ก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ อืมได้หลายเติบอยู่เนาะ ได้ซ้ำรอบแรกหรือบ่เนาะ อ่าได้จักสอบเลยเด้นี่เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อเสียงดังแน่ มันปั่นเนาะ เดี๋ยวก็ยังปั่นบ่เบิดเนาะเดี๋ยวรอถ้าเพิ่นปั่นเบิด เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะว่ามันสิได้จักสอบเนาะ ตอนนี้ก็ หลายๆสอบเติบแล้วนี่ รอบแรกก็ได้อยู่เก้าสิบกระสอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่รอบที่สองรอบสุดท้ายนี่ก็คือจะสิได้ทำไรแหละ รอเบิ่งรอชมกันเด้อ เหลืออีกหน่อยหนึ่งเนาะ เสียงดังเนาะ เสียงเครื่องคนดัง เพิ่นก็ปั่นแล้วแล้วพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิได้จักสอบเนาะ ได้เท่าไหร่เด้เนาะ เบิ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าสิได้หน่อยหรือได้หลายดีใดเด้ อ่าน
อันตัวนั้นมันของเจ้าอันนี้แหละเพิ่นตัวนี้แหละเพิ่นแบ่งออกไปสี
ซับชนกันอยู่เนาะ
เข้าใจแล้วพอที่เอาไล่เขาว่ากัน
เขาว่าดังแท้
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
มา ได้จะสอบเด้แม่น้องเชิญนี่
จากคนมาได้ห้าร้อยห้าศอก
ไอ้ไอ้
ร้อยห้าสอบบ่
เจ้าพันก็ได้ครึ่ง
ร้อยห้าศอกกำลังแบ่งครึ่งกำลังแบ่งครึ่ง
อ่านแบ่งครึ่งเพิ่นว่ะ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งว่ะ
มันอันเดียวนะมันกัน
อ๋อร้อยห้าสอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง
การไล่แต่กระสอบมันแล้วกันไล่กัน
ร้อยห้าสอบเพิ่นเอาน้ำจักสอบได้นี่เนาะ
ห้า
อ่าเพิ่นเอาน้ำห้าสอบเนาะ รุ่นก่อนเพิ่นเอาน้ำสี่สอบ
เป็นเก้าศอก
รวมก็เป็นเก้าสอบเนาะ
อิ่มไปปีหนึ่ง
เออ
น้องเชอแบ่งกันไหมลูก
รวมๆแล้วก็
ที่ว่าของ
ได้อยู่
เบิร์ดเอาเห็นรู้น้ำมัน
สองร้อยเนาะ สองร้อยปลาย รวมพัฒนาเฮา
หมอยพ่อลงมานั่งกันเลย
เฮารวบรวมกัน
เป็นผู้เอาน้ำเหนียว
เฮาก็สิมาแบ่งกัน สามส่วนเนาะ
เบิร์ดได้กระเสียบควันอะไรกัน
แบ่งป้า แล้วก็แม่น้องเชอร์แล้วก็แม่น้องคอปเตอร์นี้
ตู้
เขา
ประตูบ่สี่เนาะสี่เนาะลืมสี่
สี่ส่วนโดย สี่ ตู้ก็อยากกินต้มเป็ดไป
เลย
ไล่ไล่ขึ้นไม่เฮาเด้อกระสอบเจ้าครึ่งนะเด้อ กระสอบเฮาบ่พอนี่
ยังจักชอบน้ำเจ้าน่ะ
ฮะ
ร้อยห้าศอกเนาะ
เครื่องนี่มันมีสองเครื่องไหม
เออเขาทำได้สิบห้าอยู่นี่ถือว่าพอ
ตุ้ย สามเด้อน้ำน้ำมันว่า
แล้วแล้วปีนี้ยังปีหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกแล้วนะ ตกเลยลูก
อย่าแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยสะ
เอ้ยสมวนลม
สมัวล่มแล้วอันนี้น้องเชอ
เอ้ยหัวซักลงหันได้ลูก
หัวสักกระเทียมน้องเลยลูก สามเด้อ อ่ะลงลงผู้ลงลงผู้ลงลงลงผู้ ลงลงลงตั้ม
ดมได้ลูก โอ้เครื่องกลมมากไงโอ้
เอาไปไหนมาคุยพ่อคุย คุยคุยคุย
โอ้ตัวก็แม่นว่ากระสอบตัวน่ะ
น้องเชอพอไอ้คัปเตอร์เอารถไปเลย
พ่อจะเอาไป
มาเอารถไปเป่าอยู่บ้านพีน
แปดอยู่นี่นะ
จะไป
ยังสามไหมน่ะ
แปดเป็นสิบสอง
น้องเชอผมมีนุ่มจุ้งกินเถอะลูก
สิบสองยังอีกสี่
ตกเลยลูกคายนะฮะ
นุ่มจุ้งก็ไม่ได้เอามาส่งก็ไม่ได้เอามาสายสายแบตกระเบิด
หมดแล แล้วเนาะแล้ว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 
มาว่าเดี๋ยวใช้เอิ้นพอแล้วใช่ เอิ้นพอดู
ถ่ายพ่อเบิ่งเนาะ
พ่อ เฮ้อเฮ้อมานับนับรู้นับรู้
นับเป็นบ่
เนี่ยหนึ่งในนับมือไปเลย
น้องเชอนับข่าวเลยเนาะ
นับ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 สาม มาแม่มาแม่
แม่งเครื่องบ่เชอ
อะไรเงินสามสี่ชอบเขาพอกันก็ยังได้หลายกว่า
เอามาตัดอันนี้มาตัด
เรื่อยตัวนี้ก็บ่ไร
ของเราอะนะ
เอาเงินไปอ่ะ
ก็นั่นแหละ
เอาของเราได้จ้ะ
โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็สิขอตัวไป เมี่ยนข้าวเมี่ยนน้ำขึ้นไว้เหล้าไว้เงี้ยให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ ปีนี้ก็แล้วแล้วเดือปีหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้เนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามที่รับชมเนาะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง